สุโขทัยมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกเด็กพิการและเด็กพิเศษในมูลนิธิคุณพุ่ม ที่จังหวัดสุโขทัยครับศูนย์การศึกษาพิเศษอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนายภูลทรัพย์สมบูรณ์ปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกเด็กพิการและเด็กพิเศษในมูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา 2563 โดยมูลนิธิคุณพุ่มร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุโขทัยดำเนินการคัดเลือกเด็กออทิสติกเด็กพิการเด็กพิเศษที่มีฐานะยากจนในจังหวัดสุโขทัยเพื่อรับทุนสนับสนุนการศึกษาจำนวน 131 ทุนเป็นเงินทั้งสิ้น 655,000 บาท มูลนิธิคุณพุ่มโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่มได้ทรงพระเมตตาประทานทุนในปีการศึกษา 2563 เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพและช่วยเหลือตัวเองได้รวมทั้งแบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ
ด้วยพระอัจฉริยภาพจากการทรงงานพัฒนาสังคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตามรอยเบื้องพระยุคลบาทควบคู่ไปกับพระปรีชาสามารถและความเข้าใจในฐานะพระมารดาค่ะที่ดูแลเอาใจใส่และพัฒนาการเรียนรู้ของพระโอรสอย่างใกล้ชิดทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้หรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมอีกทั้งยังทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนรวมถึงผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ทางสังคมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทุนแรกเริ่มนะคะสำหรับการจดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิคุณพุ่มค่ะเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2548 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโดยทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการมูลนิธิและได้รับการรับรองเป็นองค์การการกุศลสาธารณประโยชน์ขออภัยค่ะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2548 ที่ผ่านมาค่ะ
ครับเป็นทรงพระเมตตาต่อเด็กพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนเห็นได้ว่ามีเรื่องของสติปัญญาเนี่ยสามารถอยู่กับในสังคมได้อย่างปกติ
ค่ะ
หลายๆคนเป็นเขาเรียกว่าอัจฉริยะ
ค่ะ
แต่เราไม่สามารถจะมองเห็นได้ในบางมิติที่เด็กเขานั่งคิดอยู่เนี่ยจริงๆเขามีความคิดที่หลายชั้นมากกว่าเรายังคิดอยู่ในปัจจุบันด้วยซ้ำนะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆบางคนเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารทางด้านการพูด
ครับ
แต่เขาสามารถฟังได้เมื่อฟังได้หรืออาจจะได้ยินหรืออาจจะมีวิธีการด้วยการเช่นสื่อสารผ่านอักษรเบล
ถูก ครับ
เขาสามารถแปลงรูปแบบหรือแม้แต่กระทั่งการรับสารและส่งต่อนะคะแปลภาษาได้ถึง5ภาษาด้วยกันก็มีเก่งมากๆเลยค่ะ
ครับ นี่แหละ คือตัวอย่างดีๆนะครับ